ครับผมสวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับแก้ท่อตันช่างเอนะครับวันนี้จะขออนุญาตนะครับ ท่านผู้ชมนะครับนำเสนอนะครับเกี่ยวกับการใช้หัว นะครับ ระบบ โรตารี่นะครับซึ่งเป็น หัวเจาะนะครับทำลายสิ่งกีดขวางภายในท่อระบายน้ำนะครับโดยไม่ทำอันตรายกับท่อระบายน้ำให้เกิดความเสียหายนะครับ ซึ่งหัว หรือ nozzle นะครับผมที่เรา กำลังทดสอบให้ชมอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นหัวลักษณะเป็นโรตารี่นะครับ มีความเร็วรอบอยู่ที่ สามพัน รอบนะครับ จะเห็นว่าความแรงของการ ทำลายนะครับหรือทำความสะอาดเนี่ยนะครับค่อนข้างสูงนะครับ เรามาชมการทดสอบนะครับ กันอย่างจะๆนะครับ ครับซึ่งหัวเจาะรุ่นนี้นะครับทาง โปรเกมช็อปนะครับก็ได้จดสิทธิบัตรนะครับเอาไว้นะครับ สำหรับการประดิษฐ์นะครับ คุณสมบัติพิเศษนะครับสำหรับหัวเจาะรุ่นนี้เนี่ยนะครับจะเป็นหัวเจาะแรงดันต่ำนะครับซึ่งเราไม่จำเป็นต้องใช้แรงดันสูง นะครับ หรือสูงมากนะครับเป็นแรงดันต่ำนะครับแรงดันปานกลางนะครับ สามารถทำงานได้นะครับแล้วก็ ทำงานได้ดีด้วยนะครับระยะดึงของหัวเจาะรุ่นนี้นะครับผมอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรนะครับสำหรับท่านใดที่ประสงค์นำจะไปใช้งานนะครับก็สามารถ ติดต่อสอบถามได้เพิ่มเติมนะครับ สำหรับเรื่องของราคาเนี่ยต้องขออนุญาตนิดนึงก็เป็นมารยาทสำหรับ YouTube นะครับเราก็ไม่อยากจะนำเสนอเรื่องของราคาลงไปนะครับ ครับตอนนี้เรามาดูกันนะครับว่าผลที่ได้จากการยิงนะครับ ไม่กี่นาทีนะครับ จะได้เป็นอย่างไรนะครับ ลองมาชมกันดูครับ ครับจะเห็นได้ว่าการทำงานนะครับ เป็นที่น่าประทับใจนะครับ เป็นที่น่าพอใจมากนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะนำหัว nozzle รุ่นนี้ไป ยิงนะครับ หรือเราใช้ภาษาชาวบ้านนะครับ ไปยิงปูนนะครับ นี่แหละครับ ครับ แล้วต่อไปนี้จะเป็นการทดสอบ ยิงให้ชมตลอด นะครับ ยิงให้ชม ตอนเดียวเลยนะครับ จะไม่มีการตัดต่อนะครับ
ปล่อยปล่อยมือเลย จับไว้นะ ระวังนะจับกด
ครับสนใจสั่งซื้อหรือสอบถาม นะครับได้ที่ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ ห้า สาม ห้า หก แปด แก้ท่อตันช่างเอยินดีให้บริการครับ All good.